สวัสดีครับ ไอเบียร์กูรับคำท้าแล้วนะ แล้วก็ไอแบดอีก ไอสัตว์ มึงมาเล่นอะไรกันตอนนี้วะ ไอเหี้ยเขาจะเลิกเล่นกันหมดแล้วไอเหี้ย ดู ดู ดูไอสัตว์ มันต้องอย่างงี้ หน้าหี คนเต็มถังอ่ะ ดู Socialcam กูเล่นไม่เป็น ไอสัตว์ตด ไอเหี้ย ดู เพิ่งลืมลืม เย็นๆครับรับประทานไหม สัตว์นี่มันเย็นไม่พอ กูละเครียดไว้เหี้ยตายแล้วเอานะ ดู ดูไว้ดูไว้
ไลฟ์
แป๊บนึง เห็นปะ เห็นปะ โอ้โห
ยังติดหรู
เบียร์ดับหน่อยเพื่อน ฝากท้าต่อเลยนะ ไอ้แบงค์ ไอ้สัตว์ ไอ้แม็กรอ แล้วใครคนวะ ใครดีวะไอ้เหี้ย ไอ้โอ๊ตดำ สามคนมึงทำด้วยนายหี มา ยกไม่ไหว เฮ้ย เหี้ย เฮ้ยเฮ้ย ตอกแล้วไอ้เหี้ยไปหมดถัง โอ้ยเหี้ย ดูดู ดู พอแล้วไม่ไหวแล้วโชคดี ทำด้วยนะไอ้สัตว์ มึงพอยังไอ้ไอ้สัตว์ไอ้